สวดให้มนต์เรื่องแพทย์ชายไม่ถูก
วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัพพจิตติยาสัพพะพยวินาสายะปริตังภูตมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัพพจิตติยาสัพพโรควินาสายะปริตังภูตมังคลัง
สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขารต เตจันตลิเกวิมาเน ทีเปรัตเทจะกาเมตโรวนาคหเนติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลยัมภทันตา
สัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสสเกตาสสตสหัสสานินมามิสิรสาปะหังเตสังตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมโพเทนะโวทนะสเตอัตถจัตตามิสิรสาปะหังเตสังฆัมัญจะสังฆัญจะอาทะเลนะนะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเส สโต เตนะสัจวัเทนะโสติเตโหตุสัพพทาเตตปาทังวราชังติเกรันเยนะติเกติโสจุตันหาโกสาชิตานะโสเอเตนะสัจวัเทนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาปาทาตินังนังตานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุ อาเวนะสทาโสติภวันตุเต
ปัจจย
ปปุตานังปะปะปะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะปัจจยวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะ
ปัจจยตนา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัฏฐเว
วัตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปยาตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา เรนะปัปปินาโอนา ปิปุญญาสภาคิโนตัสมานาเกอาปฏิวานาเจ ปรโลกัสมิงปฏิภาโหติปานินันติ ภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา คลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขัน สัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
น้ำไม่ขึ้นแล้วเริ่มลงแล้วเมื่อวานน้ำเน่าแล้วนะครับ เข้าไปอยุธยากันมาเมื่อวานไปตรวจมวลน้ำกันมานะครับ น้ำเริ่มเน่าแล้วนะครับ น้ำเน่าแปลว่าทรงแล้วนะครับ เริ่มจะลงแล้วปัจจัยสามอย่างคือมีฝนตกทะเลหนุนและก็น้ำเหนือปล่อยมามากนะครับ ถ้าไม่เกิดปัญหานี้ไม่ท่วมแน่นอนนะครับเพราะผู้ว่า